เงินที่เราได้จากนักท่องเที่ยววันเนี้ยได้เยอะกว่าในตู้บริจาคอีก
ใช่ ในตู้มีแค่แบงค์20เองอะ
คนสมัยเนี้ยหลอกง่ายจะตาย
นี่ ตัวเอง
หืม
วันนี้มาทำบุญ เดี๋ยวเขาจะ ซื้อล็อตเตอรี่สักใบเผื่อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไง
งั้นเขาไม่ซื้อดีกว่า เดี๋ยวเผื่อตัวเองถูกหวยอะเขาแบ่งเขาด้วยนะ
อุ้ยแบ่งให้อยู่แล้ว
ไป
20%ไป
โอเคไป
โอ้ย
อุ๊ย
วัดสวยจังเลย
วัดสวยมากเลยอะตัวเอง
วัดพระนอนแม่คงคาสวยเนาะ
สวยจริงๆเลย
ขอให้เขาถูกหวยนะตัวเอง
เออถูกด้วยเราแบ่งเขาด้วยนะ
เออ
ไปไหว้พระกันไหม
ไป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  ตัวเองต้องถอดรองเท้าด้วยนะ
เขาถอดแล้ว
อ๋อโอเค
มันเอาออกมาไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิเราทำไงดีอะ
ตามมา มันเปิดไม่ได้อะมันไม่มีรหัส
งั้นยกไปทั้งตู้เลยไหม
ไม่ได้ มันโจ่งแจ้ง
แล้วเราจะเอายังไงอะ
เราไปเรียอะไรจาก พวกนักท่องเที่ยวน่าจะง่ายกว่า ไป
เราไม่มีซองอะพี่เสเราจะทำยังไง
อืม นี่ไง ไป
ตัวเอง เขาจะไปเข้าน้ำมาไปไหม
อืม
เดี๋ยวรอแถวนี้แหละโอเคงั้นเดี๋ยวเขามานะไปเข้าน้ำตรงนี้แป๊บนึง
มหัศจรรย์จ้องล้านนา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือพอดีเพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่จากทางวัดนะครับอยากจะมาเชิญร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถใหม่อะครับ แล้วแต่จิตศรัทธาเลยนะครับ
อ๋อ อืม พี่อะชอบทำบุญอยู่แล้ว
อ๋อ
มาก็ดีแล้วมาวัดก็ตั้งใจจะทำบุญนะเนี่ยรอบเนี้ย
ครับเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถนี่ได้บุญกุศลเยอะมากๆเลยครับ
อืม เผื่อพี่จะถูกหวยเนาะ
อ๋อได้
อืม โอเคอนุโมทนาบุญฝากด้วยนะ
ครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
จ้า
อืม
สวัสดีค่ะ
จ้า สองคนนี้นี่ดีเนาะรู้จักเข้าวัดเข้าวามาช่วยวัดด้วย
เฮ้ยมันได้เงินง่ายขนาดนี้เลยเหรอพี่เส
อืมง่ายแบบนี้แหละ ไปคนต่อไป สวัสดีครับผมเป็นเจ้าหน้าที่อะครับเดี๋ยวยังไงรบกวนร่วมทำบุญสร้างอุโบสถด้วยกันนะครับ ครับใส่ซองได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับขอให้ได้บุญเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม มันได้จริงๆด้วยว่ะ
ง่ายมาก
เอาอีกสักคนไหม
นะคนนู้นคนนู้นคนนู้น
อืม โอเคไป เออเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนสักครู่นะครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะพอดีหนูเป็นเจ้าหน้าที่จะมาหาเงิน
เฮ้ย
ฮะ
<chuckles>
เมื่อกี้อะไรนะคะพี่ได้ยินว่าอะไรหาเงินนะคะ
คือว่าพวกผมเป็นเจ้าหน้าที่จากทางวัดนะครับแล้วก็จะอยากจะมาเชิญร่วมทำบุญเฉยๆครับ ร่วมทำบุญร่วมสร้างอุโบสถกับพวกเราหน่อยนะครับ
อืมทำบุญสร้างอุโบสถวัด น้องมีบัตรมาไหมคะจะมาเรี่ยไรเงินเนี่ยมันจะต้องมีบัตรทุกครั้งนะคะ
พอดีว่าบัตรอยู่ที่เจ้าอาวาสอะครับแล้วก็เผอิญว่าวันนี้ท่านไปทำบุญที่ต่างวัดพอดีอะครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพี่ใส่เงินแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกผม เอาไปรีบนำไปเก็บในวัดเลยครับ
แล้วพี่จะมั่นใจได้ยังไงอะว่าคุณน่ะเป็นเจ้าหน้าที่วัดจริงๆ เพราะเดี๋ยวเนี้ยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ มันมีคนพวกมิจฉาชีพอะชอบมาหลอกลวงแบบเนี้ยเยอะแล้วยังไงพี่ถึงจะมั่นใจได้ไงว่าน้องอะเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดจริงๆอะ
เอาไงดีอะพี่ถามเยอะขนาดนี้อะ
<chuckles> คุณพี่มั่นใจได้เลยครับพวกผมไม่หากินอะไรกับเรื่องพวกนี้แน่นอนเพราะว่ามันบาปนะครับแล้วก็ยิ่งที่นี่ในวัดเสียด้วยพวกผมไม่กล้าทำหรอกครับ
อืม คือจริงๆพี่ก็ไม่ได้จะเรื่องมากอะไรอะนะคะเพราะว่าพี่อะชอบทำบุญอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่แค่มั่นใจจริงๆว่าน้องอะเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆอะอย่างงั้นไม่ต้องเรื่องมากอะไรพี่ร่วมทำบุญด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่เชื่อว่าคนที่เอาเงินทำบุญจากคนอื่นเข้าไปใช้เนี่ย
ครับผม ได้เลยครับด้วยความยินดีเลย
มันบาปค่ะ
ครับผมก็เห็นด้วยเหมือนกันครับ
อะงั้นพี่ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ครับด้วยความยินดีเลยครับ
สาธุ อะน้อง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สวยๆรวยๆเฮงๆนะครับ
สาธุจ้ะสาธุ
เขาให้ตั้ง500นะพี่เส
ใช่ไหมเงินที่เราได้จากนักท่องเที่ยววันเนี้ยได้เยอะกว่าในตู้บริจาคอีก
ใช่ในตู้มีแค่แบงค์20เองอะ
คนสมัยเนี้ยหลอกง่ายจะตาย อยากกินอะไรว่ามานะวันเนี้ย
ได้เลย
สั่งได้แบบจุใจเลย
ได้เลยพี่เสงั้นเอาสปาเกตตี้ ยำวุ้นเส้นข้าวผัด พิซซ่า แล้วก็ผัดพริกเกลือ
ได้มาเลย จ๋าสั่งมาเยอะขนาดนี้จะกินหมดไหมเนี่ย
หมดสิพี่
ไปลุย
วันนี้ไม่รู้สึกไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะแค่ร้อนเลยเนี่ย
ร้อนเนาะ
ทำบุญเสร็จแล้วเอออากาศมันร้อนอ่ะ
เอ๊ะ
หืม
น้องสองคนนั้นเขาก็มากินร้านเดียวกับเราเลยเนาะ
อ๋อไอ้น้องสองคนนี้เขาเพิ่งทำบุญไป500อ่ะตัวเอง
เอาเหรอ
เออ
เขาก็ทำให้500เหมือนกัน
เหรอ
อืม
อ๋อแสดงว่าเต็งทำตอนที่เราแยกกันที่เขาไปเข้าห้องน้ำแน่ๆเลย
ใช่นั่นแหละแต่เขาว่าเด็กดีนะเนี่ยสองคนเนี้ย
อ๋อ
อุตส่าห์
อืม
เป็นเด็กยังวัยรุ่นอยู่เลยรู้จักเข้าวัดมาช่วยหาเงินสร้างอุโบสถน่ะเขาก็ใช้ได้เลยนะ
อืม ก็โอเคนะ
อืม อืมอืม อร่อยมากเลยไม่ได้กินของอะไรพวกนี้มานานแล้ว เอออิ่มอกอิ่มใจ
นั่นน่ะสิพี่เสไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้วอร่อยมากกินกันเถอะเอาซองมาสิพี่เส
ซอง ซองอะไรอ่ะ
พี่2 ชั่วโมง1,100
เยี่ยม เดี๋ยววันหลังเราไปทำอีก
ได้
ดูนั่นดูนั่นดูนั่น ยีเด็กสองคนนั้นมันเปิดซอง
ซองเราเปล่า
มีแบงค์ นั่นน่ะสิเขาบอกตัวเองแล้วว่ามันแปลกๆเห็นไหม
ไม่น่าชมเลยหน้าตาก็ดีเสียแรงชมมะเนี่ย
แสดงว่า เอาซองที่บอกว่าเรี่ยไรไปทำบุญเนี่ย มาใช้ตัวเอง
ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เห็นไหมเขาว่า
เป็นมิจฉาชีพแท้ๆเลย
เขาบอกแล้วว่า
เอาไงดี
ยอมไหมไม่ยอมมาตัวเองไป
ไป น้องคะ
อะไรครับป้านี่มันเงินผม แล้วป้าตามผมมาทำไมเนี่ย
แน่ใจเหรอคะ
ก็แน่ใจสิครับ
แน่ใจมากเลยนะคะคุณน้อง
มิน่าล่ะ บัตรเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีฉันขอดูบัตรเจ้าหน้าที่เธอก็ไม่เอามาให้ฉันดู
แล้วป้าเอาหลักฐานจากไหนมาว่าเป็นเงินจากซองนี่คือเงินผม
เอาเงินมา
เธอแน่ใจเหรอ
นี่
นี่คือเงินผมครับ ผมแน่ใจ
ใช่ค่ะเงินพี่เขา
ตัวเองจัดการเลย
นี่คืออะไร ซองทำบุญสร้างพระอุโบสถนี่คืออะไรเธอยังจะเถียงอีกเหรอว่าเป็นเงินเธอ
ยอมรับมาได้แล้ว
ในซองนี้ไม่มีเงินเลยฉันใส่ไป500
ป้าก็500
กล้องวงจรปิดมี ไปสถานีตำรวจมะ
ก็ลองไปเปิดดูสิครับนี่มันเงินผมจริง
เธอแน่ใจเหรอเธอแน่ใจเหรอ
ยังจะเถียงอีก
เธอกล้าเถียงเหรอตบมันเลยมะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ตัวเอง จัดการเลย ไป
แบบคนแบบนี้คนแบบนี้
ไปอย่าเข้า
ๆผมแจ้งตำรวจได้นะครับเนี่ยทำลายร่างกายผมอะ
เธออย่ามาพูดอย่างนี้นะ
นี่
หลักฐานมีอยู่เห็นทนโทษเดี๋ยวจะบอกเจ้าของร้านคะช่วยเปิดกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะ จับไว้ก่อนเลยจับไว้ก่อนเลย
จับไว้ก่อน คนแบบนี้นะถ้าเธอยอมรับนะ ฉันยังจะไม่เอาเรื่องเธอเธอคืนเงินมาแล้วฉันจะไม่เอาเรื่องเธอแต่ถ้าเธอยังดื้อรั้นเธอจะเถียงนะฉันจะจับเธอส่งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
ก็มันเป็นเงินผมอะป้า
เธอยังไม่หยุดอีกเหรอเธอยังไม่หยุดใช่ไหม
มานี่
ก็นี่มันเงินผมจริงๆอะ
ตัวเอง
โทร 191
ป้า
โทร 191เลย
เดี๋ยวนี้ โทร191เดี๋ยวนี้ เธอไม่หยุดใช่ไหมฮะโกหกหน้าใสๆเลยนะเธอจับได้แล้วยังจะโกหกอีก
191ใช่ไหมคะ ค่ะที่เราชอบกับกันใช่ค่ะใช่ใช่
นี่ผมว่าไม่ต้องโทรแล้วเราไปเจอกันที่โรงพักเลยดีกว่าไหมครับ
นี่
อ๋อเธอยังไม่เลิกอีกเหรอเธอยังไม่หยุด
ไปรอตำรวจตรงโน้นเลยไป
ไปเลยเรียกแล้วเธอไปรอ
ไป ไป นั่งลงเลย ทำแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยหน้าตาก็ดี
เธอหากินกับศาสนาแบบนี้เหรอหากินกับพระหากินกับวัดเหรอฮะไม่สำนึกกันบ้างเลยเหรอบาปกรรมเนี่ย
รอเจอตำรวจไปแก้ตัวกับตำรวจเองนะ ตัวเองตำรวจมาละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปก็แล้วกัน จะได้เข็ด ไป
จำไว้ อย่าหากินบนความทุกข์ของคนอื่นเขา
จ๋า เราจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ ถ้ารู้ว่ามัน จะแย่ขนาดเนี้ย ไม่ทำตั้งแต่แรกจะดีกว่า
โอเคพี่เสเราจะไม่ทำแบบนี้แล้ว
เวรกรรมนั้นมีอยู่จริง อย่าหากินบนความทุกข์ของผู้อื่น